สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษนะคะ สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะว่าลัคนาราศีใดบ้างที่จะได้รับประโยชน์จากการที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 นี้นะคะ ต้องบอกว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ ดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ทำการโคจรโยกย้ายราศีนะคะ ส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีแต่จะมีใครบ้างล่ะที่ได้รับผลดีในครั้งนี้เรามาเช็คกันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลดีๆอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะในช่วง1ปีถึง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอกับเรื่องราวค่อนข้างหนักเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินปัญหาชีวิตความรักต่างๆนานานะคะชาวลัคนาราศีกันย์ผ่านมาได้จนถึงจุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะคุณเป็น1ใน5ลัคนาราศีค่ะที่จะได้รับอิทธิพลด้านดีจากดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ที่จะทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 นี้นะคะ ดาวพระพฤหัสค่ะโคจรเล็งจุดเกิดของคุณเล็งลัคนาของคุณค่ะและดาวพระพฤหัสนั้นจะอยู่ในจุดนี้ไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน ปี 2566 ค่ะก็จะกินระยะเวลาประมาณ 1 ปีเต็มกันเลยทีเดียวนะคะดาวพระพฤหัสคือดาวของโชคลาภดาวพระพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของความเจริญรุ่งเรือง เป็นดาวตัวแทนของการเงินชื่อเสียงนะคะและยังเป็นดาวตัวแทนของความรู้ด้วยนะคะการที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาเล็งลัคนาเกิดของคุณแบบนี้ ในด้านความรักใครที่ยังโสดอยู่นะชาวลัคนาราศีกันย์ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีคู่ค่ะ และคนที่เข้ามานั้นส่วนมากแล้วก็จะเป็นคนที่หน้าตาดีรูปร่างดี เป็นคนที่เขามีฐานะทางการเงินที่ดี มีการงานที่มั่นคงประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์ที่มีคู่ มีคนรักอยู่แล้วนะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นลักษณะของ3วันดี4วันไข้ต่อไปหลังจากนี้นะ หลังจาก8เมษายน ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มันจะมีมุม มันจะมีทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ ก่อนหน้านี้เหมือนคุยกันคนละภาษาค่ะ หลังจากนี้จะได้คุยภาษาเดียวกัน บางคนได้วางแผนมีบุตรมีลูก บางคนนะคะก็จะได้ปรึกษาหารือในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างธุรกิจร่วมกันก็เป็นไปได้นะ ส่วนชาวกันท่านใดที่คบกันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานกัน อาจจะได้มีการวางแผนเจอผู้หลักผู้ใหญ่ วางแผนแต่งงานดูฤกษ์งามยามดีต่างๆนานานะคะ เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันนะคะ จะขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในด้านการงานนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนดีค่ะ คุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะ ไม่ตกอับค่ะ ถ้าชาวลัคนาราศีกันมีปัญหา มีเรื่องราวเดือดร้อนใจ ทุกข์ใจ คุณจะหาทางออกได้ดีค่ะ อย่างไรก็ตามจะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ และคนที่ยื่นมือมาช่วยเหลือคุณตรงนี้ มักจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่เขามีความรู้ มีวิชาการ มีทักษะ มีความสามารถในด้านนั้นๆก็เป็นไปได้นะ เรียกได้ว่าคนที่เข้ามาช่วยเหลือชาวลัคนาราศีกันเป็นคนที่มีประสิทธิภาพเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหา เจอความเดือดร้อนใจ เจอความทุกข์ใจต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณจะหาทางออกทางแก้ได้อย่างแน่นอนค่ะ และชาวลัคนาราศีกันคะ ดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความเจริญรุ่งเรือง เป็นดาวตัวแทนของเงินทองโคจรมาเล็งแบบนี้ ส่งผลดีในด้านการเงินการทองเช่นเดียวกันนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเงินที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น หมุนเงินได้ดีมากขึ้น หาเงินได้มากขึ้น รายรับรายได้เข้ามามากขึ้น ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณ ก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะ คุณจะมีเกณฑ์ได้ก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ค่ะ ใครต้องการจะโยกย้ายงาน ย้ายสายงาน ย้ายแผนก ย้ายตำแหน่ง ใครมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ในช่วงนี้สามารถที่จะริเริ่มต้นทำได้เลยนะ ลงมือได้เลยนะ จังหวะดีๆ โอกาสและความสำเร็จรอคุณอยู่นั่นเองค่ะ ชาวกันมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ จะมีจ็อบพิเศษ จะมีงานเสริมเข้ามา คุณมีโอกาสที่จะได้หยิบจับมากกว่า1อาชีพอย่างแน่นอนค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะ ในด้านโชคลาภชาวลัคนาราศีกันย์คะต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้มากขึ้น เหนื่อยมากขึ้น แต่มันคุ้มค่าในด้านการเงินมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีจริงๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์จะไม่มีคุณติด1ใน5ลัคนาราศีก็เป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวดวงชะตาของคุณจะฟื้นตัวดีขึ้น พลิกจากเรื่องร้ายๆที่คุณเคยเจอมาให้กลับกลายเป็นดีได้ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรมาเล็งดวงชะตาเกิดของคุณแบบนี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ